ด้วยครับวันนี้พบกับผม Koonegg ทีวีครับ วันนี้อยู่กับเอ่อ เดอะเกียน
เสียงพ่อ
เดอะเกียนเดอะเกียน วันนี้เรามาอยู่กับเอ่อหนุ่มใจร้อนนะครับ กับสาวผู้ใส่ส้นสูง นะครับ คิดได้ไงอ่ะ
ค่ะ
เราทำไมเราเดินช้าจังวะ เดินโคตรช้า
ทำอะไรมาไปเมื่อย เก็บ คิดได้ไงเอาส้นสูงมาบวก ภารกิจนี้เป็นภารกิจที่ค่อนข้างที่จะต้องเสี่ยงตายนะครับ แต่ผมมีวิธีลัดนั่นก็คือ แบบนี้ครับ ผมมีวิธีลัด
ลัดอะไรของ บอกทางลัดมึงต้องบอกว่าทางลัดไม่ใช่วิธีลัด
นะครับ อันนี้คือวิธีลัดนะครับ
วิธีลัดอ๋อ
ความจริงทุกคนมักจะต้องว่าแบบบวกยิงยิงกันเข้าไปนะครับ แต่ผมนี่แบบแนว epic toy เอ้ยไม่ใช่ แนว epic
โอ้ยขับดีๆดิ
อา
คนละช่อง่แล้ว
การขับที่ดี
คนละช่องแล้วมึงวาร์ปไปไหนแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
น่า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 
อันนี้เป็นการเอ่อซ้ำศพนะครับ ซ้ำศพ ศพแรกผ่านไป ศพสอง ศพสาม <laughs> ค่อยๆผ่านมา ลงดีครับรออะไร อ้าว ตรงนี้ไปไหนอ่ะ อ่า ตรงนี้จะเป็นเอ่อจุดที่ไว้สาดกระสุนแบบนี้นะครับ
เอ้ยเอาเอา
อุ้ยเพื่อน
อาร์พี จี ยิงดิเอา อาร์ พี จี ยิง
อะไร
จัดให้
อาร์ พี จี ยิงฮอ อาร์ พี จี ยิงฮอ อาร์ พี จี ช็อตฮอ
อ้าวภารกิจเฟล
เออ
เพื่อนตายนะครับ
โอ้ โอ้โห โอ้โหโอ้
ช่างเป็นอะไรที่น่าเศร้าจริงเลยนะครับ เพื่อนตายนะครับ ควายตะลึง <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
อยู่
เราไปถึงไหน
จะบอกว่าให้มันมันหลบ
นะ
มันน่าจะเป็นคนไทยอ่ะ
กับเรา จะบอกให้ให้มันหลบกับเรา
ฮัลโหลนายฮัลโหลนาย เออ
อันนี้เข้าสู่ช่วงเอ่อ
เดี๋ยวเราไปแอบตรงหลังบ้านที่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 คนละแบบนะ
หลังกระท่อม
ให้ให้ให้มันหลบหลังประตูอ่ะพูดภาษา
ทำไมไม่บอกให้มันตามมา แค่นั้นแหละ
ไม่มันเป็นคนไทย
Follow me you know
ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอ่า Koonegg ทีวีนะครับอ่าอย่าลืมไปกด sub ช่องนี้ด้วยนะครับช่องนี้อ่าดีนะครับ
มันเป็นคน ไทย
you follow follow me you know you know okay
นะ
โอเคกับตัวเองก็ได้ด้วยนะครับ ซึ่งรถผมโดนขโมยไปเรียบร้อย นี่รถคันนี้ครับแจมๆ นี่รถใครเนี่ย แฟมรถมึงอะแฟม
โอ้ยรถหรูอ่ะ <laughs> ไม่มีอะไรหรอก กูกูเมื่อกี้กูได้ปืนป่ะ
ปืนอะไรอะ อ๋อเออมิวทำโปรใช่ไหม
เออเราเอาปืนให้อ่ะเห็นไหม
อ๋อเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเอา
อ้าวมิวเล่นโปรเหรอ
เออ
โปรอะไรวะ
โอ้อันนี้ไม่โดนแบนกูไปเข้าแก๊งอันนั้นอ่ะไอ้แก๊งที่มันมาทำโปรอ่ะ
โอเคนะครับอ๋อตอนนี้ผมได้
มันมีโปรแจกตังค์ไหม
ไม่รู้มันเราแจกไม่เป็นเราทำไม่เป็น
เออ โอเคนะครับเราไปลุยกันเลยดีฟอ
แต่ถ้าเราแจกเยอะเดี๋ยวเราก็โดนแบนอยู่
แจกแค่ร้านเดียวก็พอหรอกนะครับ
ไม่ไม่ไม่
จัดไป
เราว่าเราเสกรถอะไรพวกเนี้ยก็อดโหมดอะไรอย่างเงี้ย
ตะกี้เราเห็นแล้วตะกี้เราเห็นแล้วมิวเสกรถ
เออ
มิ
โอเค
เดี๋ยวเรา
วเสกรถ
นะครับ
ก็อด
มาเหรอ
เออเดี๋ยวเราก็อดโหมดเองเดี๋ยวเราจัดการเอง
ใช่ ไม่ไม่ต้อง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 
นะ
เสียเวลาเปล่าก้อนหมดเลยโอเคนะครับอ๋อ
ต้องรีบขึ้นเครื่องบินเว้ยเนี่ยจัดการตัวเนี้ยสองตัวเนี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเราลงเองเราเราลงไปเองเราเอ้ยอยู่ในรถกันดิ ลงมาทำไมอยู่ในรถกันไปเลย
เราคนขับไง
โอเคนะครับโอเค
เราจัดการเครื่องบินเองไปเลยไปเลย ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นได้หมดดิ
Follow me up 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 helicopter up helicopter
อัพเฮลิคอปเตอร์อะไรมึงโอเคนะครับ
ไปไปเลยไปเลย
เร็วเร็วเร็วขึ้นมา มา
ขึ้นเลยขึ้นเลยเร็วขึ้นขึ้นยัง
นี่นี่
มันตกหมดแล้ว
Come on guy
ใจเย็นนะพวก ต้องเรียนออก
โอเคนะครับ
กูมีปืนเยอะไหมอ่ะ
ก็ ไม่เยอะหรอก โอเคนะครับไปลุยกันเลย
อ่ะไหนไปให้ไม่เยอะ
สิ่งที่เราต้องการมากที่สุดคือมันเน่มันเน่ โอเคครับ
โอ้ปืนไม่ต้องการ
เพราะว่าปืนปืนเราซื้อได้ทุกปืนแล้ว
ต้องการมันนี่ การ
โอเคนะครับสำหรับภารกิจนี้
เอาก็เอาปืนไปให้หมดแล้วอ่ะ
เป็นภารกิจที่ง่าย
ฟาสฟาสยูยูยูฟาส
ๆนะครับ
อยากได้รถคันไหนบอกมาเดี๋ยวเอาให้หมดเลย
แปดแปดเปล่า ยูยูเคยดูฟาสแปดแปดเปล่า
โอเค ภารกิจนี้เป็นภารกิจง่ายๆครับ แค่ไปขโมยฮอเฮลิคอปเตอร์ แล้วก็สอยฮอให้ร่วงให้หมดนะครับ
เฮ้ย ปืนปืนใต้เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์นี่คืออะไรวะคืออะไรวะ
มันเป็นปืนอ่าปืนใหญ่อากาศนะครับ ยิงแป๊บเดียวก็บึ้มแล้วครับ
เราปิดกดหมดเลย
โอเคนะครับ สำหรับใครที่อยากรู้ชื่อเธอนะครับ ก็ผมจะไม่บอกนะครับ เพราะว่าเธอแจกปืนให้ผมนะครับ แต่จะให้ปิดปากเงียบวันนี้ควรแจกเงินนะครับ
ไม่แจกเงิน
โอเคครับ
เงียบไปเอาลงคลิปสิโอ้
สำหรับใครนะครับที่
อืมเดี๋ยวเราก็โดนแบนหรอก
อยากอยากได้เงินนะครับ ก็ อ่า เอ้ยไม่ใช่สำหรับใครที่อยากจะทำภารกิจนี้แบบง่ายๆนะครับ ก็ดูคลิปนี้นะครับแล้วนำไปใช้นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ดีนะครับ
ดูดูไม่เล่นไม่เล่นนะเราคู่ไม่เล่น
โอเคครับ
ขี้โม้
หาเครื่องบินก่อนอ่าข้างหลังหนึ่งลำนะครับสไปร์แล้วไหมนะครับ
เปิดรายการเลย
ซัดไปเลยหมดแม็กนะครับอ่า อืมยิงไม่โดนนะมันไกลเกินเฮลิคอปเตอร์เบรกหน่อยได้ไหมครับฮัลโหลยิงไม่โดนครับ
ไหนอยู่ข้างล่างวะ อุ้ยอยู่ด้านล่างคันนึงอะ
เงียบหน่อยได้ไหมครับฮัลโหล เอ้ยช้าหน่อยดิแฟมขับเครื่องบินช้าหน่อย
เออ
โอเคครับเฮลิคอปเตอร์เบี่ยงขวานะครับเฮลิคอปเตอร์ไอ้บางเบี่ยงซ้ายนะครับ เบี่ยงซ้ายนะฮัลโหล โอ้ยเฮลิคอปเตอร์ โอ้นะครับนี่คือการลำเอียงครับนี่คือลำเอียง ซัดไปเลยครับหมดแม็กหมดแม็ก โอ้ยยิงมันละคราวนี้ เอ้ยสูงหน่อยดิสูงหน่อยดิแฟมไม่งั้นมันลงไม่จอดไม่ได้นะเพื่อน
เฮ้ยทำไมนี่เป็นหัวห้องอ่ะ อะไรวะ เฮ้ยทำไมมันเตี้ยเตี้ยลงเรื่อยๆวะอ๋อ
แฟมมันโอ้ยแฟมมันจอดไม่ได้ต้องยิงเครื่องบินทั้งหมดก่อน
เฮ้ยมันนี่ดอกให้ได้ให้ได้เดี๋ยวค่อยไปให้ตอนจบจบ mission
ถ้าถ้าใช้ อาร์ พี จี ยิงไม่ได้นะเฟลนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเรายิงเองเดี๋ยวเรายิงเองเราจัดการเอง
โอเคครับ
ลงสวยกว่าคู่อีก
โถจอดแบบนี้ใครๆก็ทำได้
เฮ้ยเดี๋ยวเรารีบยิง
เครื่องบินเอา อาร์ พี จี ยิงเลย
อ้าว
นี่นะครับอ๋อนี่คือฝีมือการ การตายนะครับ
เอาตายทำไมตายอ่ะ
เขายิงระเบิดโดนตัวเองตายนะครับ
โอ้ ย
โอ้โห
ยิงโดนตัวเองตายอะ
หน้าหนาจริงๆครับต่อหน้าต่อตาผมเลย
เฮ้ยใบพัดมันบังอะ
น่าสงสารชีวิตอ่ะ
โอ้โห นี่นี่ขนาดจอดแบบสวยกว่าคุแล้วนะ
อะไรครับเครื่องบินเป็นมีเพศด้วยเหรอครับ เครื่องบินมีเพศด้วยเหรอครับ
สวยกว่าคุแล้วนะ
เอ้ยยอมมึงสวยกว่ากู กูเป็นผู้ชายไง
กูต้องรอมันดิ
อะไรมึงมึงบอกว่าสวยอ่ะมึงบอกว่าสวยอ่ะเพื่อน
มันมาถึงฮอเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จอดลงมั่งสิโอ้โหจอดลงสวยก็พอ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับอ๋อเต็มไปด้วยเนื้อหาที่สิบแปดบวกหยาบคายนะครับดูการแต่งตัวนะครับ
คุมันจะสิบแปดบวกดูคุ
อ่าสิบสามบวกก็ได้ครับของเล่นชิ้นนี้เหมาะกับเด็กสิบสามบวกขึ้นไปนะครับ โอเค
ขึ้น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  I am pilot pilot
เฮ้ยอย่านั่งที่ เรา
I am pilot I am I am pilot I am pilot
ผมไม่สนใจไพลงไพลอดใครนะครับ
You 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 I am pilot you
เฮ้ยนายลงมาลงมาลงมาโหลให้เพื่อนเราเพื่อนเราขับโล
ไม่สนใจ
เฮ้ยขับเร็วครูไปเร็วไปดิ
อะไร
ไอ I am
โอ้ปืนเยอะอ๋อปืนเยอะปืนเยอะแหม
I I am I am pilot ใส่ไหม
อยากได้เงินใช่ไหมเงิน
Hey man, get out over here.
Don't die you know.
I don't know you die. อ่าภารกิจนี้
ถ้าจอดลงไม่สวยนะ
ภารกิจนี้เต็มไปด้วยเนื้อหาของเด็กน้อยนะครับ สำหรับใครนะครับที่อยากมามาร่วมจอยความสนุกกับเรา ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ อ๋อขับก็ไม่ได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ให้เรายิงได้ง่ายมาก สบายแล้วก็
ขับ
โอ้ยโอ้ยเยี่ยมเลย โอ้ขับขับแบบนี้นะครับ อืมขับแบบนี้แถวบ้านเรียกว่าขับแบบลำเอียงนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็มีไปทางขวานะครับผมยิงไม่ได้นะครับ
มันอยู่ด้านล่าง
โอเคครับ โอ้โอ้มันจะเลี้ยวไปไหนครับผมยิงไม่ถูกครับโอเคบึ้มแน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์
ยูกับบินยู
โอ้เป็นการแย่งเครื่องบินโอ้ยมันจะรีบวนไปไหน
ตายแล้วตายแล้วเร็วๆรีบไปดิ
โอเคครับ
เอ้ยเอ้ ย
go go man very good good job I like you โอเคครับนี่เป็นการให้กำลังใจนะครับ คอปเตอร์มันอยู่ไหน
ครู เมื่อกี้ครูสาดไปยิงกันแล้วโคตรโหดเลย
โอเคครับ ไปไปไป
ตายแล้วตายแล้ว
ใครตายครับฝั่งผมยัง
คนขับตาย
คนขับตายแล้วครับโอ้โดดล่มเลย
มันนะมันนะ มันคือมันให้เรายิงให้หมดเลยมันจะได้ไม่ต้องไปยิงตรงนั้น
นี่ครับผมเป็นคนยิงตายไปหนึ่งคนนะครับ โอ้เป็นสาวน้อยบึ้มไปสิครับ โอเคครับตอนนี้บึ้มหมดแล้วครับโอเคมาอีกสองลำนะครับ
มันบอกให้เรายิงน่าจะให้เรายิงให้ตายให้หมดเลยอะ
You is very good night good job you is uh hero
มันบ่นเหรอวะ
Go go man.
โอ้ยมันไปไหนวะฮอ อุ้ยยิง
กาย
โอ้ยเครื่องบินสั้นเครื่องบินสั้น้
วู นาย นี่เป็นการหนอแสดงอีโมจิในการมีความสุขนะครับ
แล้วว่ามันขับเป็นอยู่แล้วแหละเพราะว่าเวลร้อย
ใช่ครับ เขาเวลตั้งร้อยสี่นะครับเขาชื่อว่า อีบุ๊ก
นี่แกงคูเลย
อีบุ๊ก ครับ คนนี้ได้ผมได้ทำการเชิญตัวมานะครับ
เอ้ เฮ้ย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 อุ้ยเอาแล้วจุ้ย
อุ้ย เอาแล้วจุย เรียบร้อย สวยงาม
เอาแล้วจุ้ยเอาแล้วจุ้ยเอ้ย
Nice shot man.
ดูเกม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 
Yeah, clear sky. โอ้โห
เฮ้ยทำไมไปจอดโคตรไกลเลยวะไม่ไกลหน่อยไม่ไกล
ไม่ไกล ไม่ไกล เท่าเดิมนั่นแหละ เอา
เฮ้ย
นี่เปิดเพลงด้วยเปิดเพลง
เบื่อเบื่อ
ใครมันมาบ่นเบื่อวะ
กูนี่แหละ
เนี่ยไม่
ไม่ได้เบื่ออะไรนะเว้ยคืออยากเป็นอยากเป็นคนขับอะ
ไม่มึงอย่าเสียใจดิวะเพื่อนมึงอย่าเสียใจครับ
ไม่ค่อยได้ขับอะ
อ่ามีการน้อยใจเกิดขึ้นนะครับ <laughs>
อยากเป็นคนขับ อืม
โอเคสำหรับภารกิจนี้ก็
ต่อไปภารกิจอะไรอะมิว
ภารกิจต่อไปนี่เป็นภารกิจง่ายได้นะครับ วันนี้อ่าผมกล่าวว่าผมจะอัดให้ครบทุกภารกิจเลยนะครับ
มิวภารกิจต่อไปภารกิจอะไรอะ
ไม่รู้นะ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้คงต้อง
เออจอดดีๆจอดจอดดี
ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเครื่องบินไม่บึ้ม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็คงขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พวกอ่าเหล่าเด็กน้อยด้วยนะครับ ที่เขาแย่งคอปเตอร์กันนะครับ <laughs> โอเคครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะเล่นด้วยนะครับ เหมือนเดิมครับ ทิ้งชื่อไว้ให้ครับ ทิ้งทุกคลิปครับ ไม่มีใครสนใจคุณเลย <laughs> โอเคครับ บ๊ายบายครับ
ๆไปสนาม